สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เก็บตกกันหลังเต้ยลา งานศรีสะเกษเหมือนเคยนะคะ หลังเต้ยลานะคะ
ได้เลยครับขอบคุณครับแม่เดี๋ยวพอกัน แรกน้ำไปบ่ เอาแม่เดี๋ยวทำมาให้ครับผม
หลังเต้ยลานะคะ
เอาเมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย
เสียแล้ว หันหน้ามา มันเหนียวยัง
แม่ เขาบอกให้หนูปลุกแต่เขาไม่ตื่นเอง
เอาไม่เอาเต้ยลาไม่ทันเพื่อนนะ เหรอ จริงอ่ะ
เรียกว่าไม่ไปเลย
เหรอ หลับเหมือนเมื่อกี้
ไปปลุกเมื่อกี้นี้
กูได้ผู้ไปผูกเปไว้ที่ใส่บดี
เราจะของก็ไปรักนั่น
เออ ไปนอนเลยซื้อรับ
อ๋อเหรอ เมื่อคืนนี้รับบทหนักด้วยแหละ ก็เลยเมื่อย
ความเคลียร์ขโมย
ที่ดีนะแม่ พวกไอ้อย่าหาเฮ็ดอีกสักเดียวเลย มื้อนี้หนักอีหลีได้แล้วน่ะ
อ่า
ต้องออกไปเล่นอันนั้นแหม
รับบทหมอแคน รับบทหมอแคน หมอแคนใหญ่
เรียบร้อยเนี่ย ก็เก็บใส่ลังเจ้าของที่ล่าเจ้าของเก็บไว้
รับบทหมอแคนใหญ่
เอาลงไว้หั่นแหม โอ้โห
ไม่ พ่อไปมึนน้ำขนาดเลย
หลับปลุกไม่ตื่นเลยแม่
อันนี้พ่อไปจะไปนอนกับแม่เลย
เอาไปด้วยเลยแม่ หลับ
ไปไหนไม่ได้ ต้องไปนอนกับแม่ แล้วคืนนี้เขาก็จะไปงานด้วย มันใกล้ๆเอง
อุทุมพร
มือแรกนี่ดี บ้านหัวช้าง ก็แม่ก็อยู่ชุมพร แกบอกจะยาว จะยาวสิ
กดให้อยู่เด้อ ปลุกมันบ่
หนูว่าพ่อหนูไม่น่าไหวแล้วล่ะแม่
ไม่ต้องเสียใจนะเอก ขึ้นไม่ทันวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังขึ้นทัน
บอกแม่งั้นนะว่าจะยาว
แก้ตัวเย็นนี้
เออ คันบ่ตื่นตานี่หนูทุบเอาเด้ พี่ปุ๊ก แม่ เอา อะไร
อันหน่อยกันเลย แมวอันนี้ไปพ่อแม่น่ะ
เอา
อันนี้ซ้ำของไอ้
โอ้
พ่อแม่
เห็นอันนี้โอ้ย่านเลย
แม่ต้องเอาอันใหญ่อีกอันนึงนะ
แล้วแม่ไม่เจอมา16 ปีแล้วเนี่ย
แม่เวอร์ไปหรือเปล่า
เวอร์
พูดแรงเกิน
16 ปีแห่งความหลัง
แม่มาอีกบ๊อบ เอาเป็นกบแต่ว่าอย่าเอาเป็นแบนโอเคได้ ซื้อเซเว่นไปให้เลย
บรรยากาศ หลังเต้ยลานะคะ ก็จะ วุ่นวุ่นวายวายอย่างนี้เหมือนเดิม เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคนเต็มอายะเมื่อคืนนี้หลังเต้ยลานะคะ
ตอนเช้านะคะ
ตอนเช้าสวัสดีตอนเช้าเช้า
พอตีกินข้าวกับอะไร
หลังเต้ยลานะ
กินข้าวกับน้ำปีก
เอ้า เมื่อคืนนี้ออกโหนกระแสด้วยออกข่าวด้วยไม่ใช่เหรอคนนี้ นี่
ไม่ค่ะ
เหมือนเลยอ่ะ หน้าเขาเหมือน อะไรนะที่มาหาแม่สุภาพอ่ะ
นี่ใครอ่ะ
เอ้าไม่ได้ดูข่าวเหรอ
ข่าวอะไร
ที่มันรับสักไอ้นี่นะเห็นปะที่มาหาแม่
อ๋ออีเมน
เออ
โอ้โห
หน้าคล้ายนะ
เหมือนแล้ว
เหมือนเลยอ่ะ หน้าคล้ายกัน ว้า โอ้โห หมอลำเลิกแล้วเขาไม่เลิกไง น่ะ เห็นไหมเอาเต้ยให้เขาจักกรหน่อย FC FC สวัสดีค่ะ
ขออนุมัติรถเข็นแล้ว
ค่ะ
ขออนุมัติรถเข็นแล้ว
ไม่ยังวะ
ดีลงมาลัยน้อง
ไป ขายอ่ะขายลอตเตอรี่นะแม่พี่ดิบัดนี้
ตัวทางเป็นไทยกินเลย ครับบอครับบอ
แอดมินสิเป็นอ่ะ
ถ้ากินข่าวสอบ
ขึ้นแล้วมาแม่ ท้ายมันมีแจงจ้ะ
ป้าคือรถอยู่นี่แก้มกันใจดอก บอแล้วนี้แต่คอยเต้ตี ไม่ระบอกครับ
ไปขึ้นรถ
รู้สึกว่าจะหายไปคนหนึ่งพ่ออากิตะ <laughs> ฮะไม่เห็นพ่ออากิตะเลยช่วงเช้า เออ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ